เครื่องมิลลิ่งสุดคุ้ม ระบบขับเคลื่อนแบบ gear head จาก Optimum เยอรมนี รุ่น เอ็ม บี สี่ มากับกำลังมอเตอร์ สอง แรงม้าด้วยความเร็วรอบ สิบสอง ระดับปรับเป็นแบบ knob เกียร์หน้าเครื่อง เก้าสิบห้า รอบต่อนาทีถึง สามพันสองร้อย รอบต่อนาที ไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สาม เฟส ตัวนี้สามารถเอียงหัวเครื่องได้ทั้งซ้ายและขวา เอียงด้านขวาได้ เก้าสิบ องศา ด้านซ้ายได้ สี่สิบห้า องศา ขนาดโต๊ะงาน เอ็กซ์ วาย Table อยู่ที่กว้าง สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และยาว แปดร้อย มิลลิเมตร ระยะทำงานแกน X สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และแกน Y สองร้อย มิลลิเมตร ความลึกความสูงของแกน Z ถึง table อยู่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิเมตร ตัวนี้มีฟังก์ชันตามให้เราเลือกใช้ สามารถตั้งระยะความลึกได้ อย่างสะดวกที่ knob หน้าเครื่อง เรามีโหมดสวิตช์เลือกความเร็วแบบเต่ากับแบบกระต่าย นั่นหมายความว่าทำให้เราได้ความเร็วรอบถึง สิบสอง ระดับแบบละเอียดมากนะครับ ตัวหัวไฟต่อเข้ากับไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ก็เป็นแบบปลั๊กหัวงูเห่ามาตรฐานสไตล์ของเยอรมันนะครับผม ตัวนี้นะครับ เรานำส่งที่แม่สอดนะครับผม สองเครื่องนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งาน ซ่อมงานแก้ไขของลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ